ปุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณสารีครับ
ค่ะ
ความเป็นไปได้ของสายสีชมพูเมื่อกี้ผมเล่าข่าวไปมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่สายสีชมพูจะมีค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายครับเพราะว่าย่านนั้นชุมชนคนอยู่เยอะเหลือเกิน
คือเรียนทำความเข้าใจก่อน ที่คุณคีรีพูดว่า รถไฟฟ้าเนี่ยลงทุนเยอะเนี่ยถูกต้องแต่ว่าสายสีชมพูที่กำลังจะเปิดเนี่ย รัฐลงทุน 100% แต่ว่าแน่นอนมันจะมีส่วนต่อที่เข้าไปที่เมืองทองธานีนะฮะเรียนทราบว่านั้นเอกชนจะลงทุนเอง
อืม
นะคะ ซึ่งจะต่างจากสายสีเขียว รถไฟฟ้าที่รัฐลงทุนเนี่ยจะมีสีน้ำเงินสีม่วงสีแดงแล้วก็ รัฐสีเหลืองก็รัฐก็ลงทุนแต่ว่า เอกชนลงทุนเรื่องงานโยธานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
สายสีชมพูเนี่ยรัฐเป็นคนลงทุนเมื่อรัฐเป็นคนลงทุน ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยนะฮะ เดียนก็ต้องยืนยันว่า20 บาทเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ถึง 1,000% เลยทีเดียว นะ
อืม
คือตอนนี้ นี่เป็นข้อมูลของ3ส่วนที่สำคัญ ข้อมูลแรกเนี่ยเป็นข้อมูลของสภานะฮะว่า ต้นทุนเดินรถเนี่ยจะอยู่ที่10 บาท 10 สตางค์ถึง16 บาท 30 สตางค์ ซึ่งนี้เป็นตัวเลขที่เราได้จาก
ครับ
ไม่ใช่ระบบโมโนเรลด้วยซึ่งถ้าเป็นระบบโมโนเรลเนี่ยจะถูกกว่านี้อันนี้ต้องเรียนเลยนะฮะว่าเป็นต้นทุนเดินรถของสายสีเขียว
อืม
ส่วนของกทมซึ่งก็ยืนยันว่าต้นทุนเดินรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11 บาทและ13 บาทซึ่งก็เป็นสายสีเขียวเหมือนกันข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของสภาองค์กรผู้บริโภคที่เราทำขึ้นนะฮะใช้นักวิชาการทำขึ้นแล้วก็ของกทมก็ยืนยันเพราะนั้นมันก็จะใกล้เคียงกันมาก
ครับ
ส่วนของกระทรวงคมนาคมเนี่ย ถ้าเป็น ไม่ใช่โมโนเรลเนี่ยจะอยู่ที่14 บาท 30 สตางค์ส่วนของกรมขนส่งทางรางนะฮะ ถ้าเป็นแบบสายสีเขียวใต้ดินบนดินที่ไม่ใช่ระบบโมโนเรลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ14 บาท 30 สตางค์ ส่วนโมโนเรล คือสภาเรายังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องโมโนเรลแต่ว่าของกรมขนส่งทางรางเนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ11 บาท 67 สตางค์ นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าดูตัวเลขแบบนี้เนี่ยเรียนคิดว่า20 บาทเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนฮะและเราคิดว่ารัฐบาลนี้ก็มีนโยบายแล้วและการทำสองสายของรัฐบาลคือสายสีม่วง
ครับ
กับสาย เรียกว่า สายสีแดงเนี่ยก็ ลดเรียกว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนมากลดค่าใช้จ่ายไปมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เรียนคิดว่า
ครับ
คนก็ชอบใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอโมโนเรลเนี่ยสายสีชมพูเนี่ย เมื่อต้นทุนเดินรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11 บาทและถ้าเราดูงบโดยภาพรวมซึ่ง เป็นงบประมาณที่เรียกว่าเป็นงบ ในการ เดินรถเนี่ยนะฮะคือแน่นอน ต้นทุนของสาย สีชมพูที่เปิดให้บริการเนี่ย มีส่วนที่เป็นเรียกว่า OEM นะฮะก็คือ Operation and Management ก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าให้บริการเดินรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
52,000 ล้านนะฮะต่อปี
ครับ
30 ปีโทษนะ30 ปีนะฮะอยู่ที่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ประมาณ 1,745 ล้าน นะคะใน 1,475 ล้านเนี่ยถ้าเราดู รายได้ของรถไฟฟ้าเนี่ย ซึ่ง ถ้าจากการเดินรถเนี่ยสมมุติเราเก็บ20 บาทมีคนขึ้นประมาณ 600,000 เนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ500 ล้านต่อปีเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็ ยังมีต้นทุนอีกจำนวนหนึ่งที่ จะต้องหาจากไม่ว่าจากรายได้จากทางอื่นการโฆษณาการพัฒนา อสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าหรือตัวเลขของ ที่พบว่าถ้าเดินรถคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยอย่างกรณีสายสีแดงแล้วก็
สีม่วง
สายสีม่วงเนี่ยทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปถึงเกือบพันล้านต่อปีถูกไหมฮะหมายถึงว่า
ค่ะ
ครับ
มี ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ถึงประมาณพันล้านเพราะฉะนั้นเรียนว่าจริงๆตรงเนี้ยเราก็มีกำไรแล้วเพราะแทนที่เราต้องเอาเงินไปทำเรื่อง 2.5 ลด PM 2.5 ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้เงินค่ะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เน้นก็คิดว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ฮะ
ถ้าทำได้เนี่ยแล้วก็ตัวเลขระดับ 60,000 คนเนี่ยก็ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับสีแดงและสีม่วงที่เดินรถอยู่ในปัจจุบันนะฮะขณะนี้สีม่วงหลังจากรัฐบาล ลดราคาเนี่ยก็คนก็มากขึ้นเป็น 100% ส่วนสีแดงก็ขึ้นมากกว่าที่รัฐบาลคาดการณ์นะฮะอย่างเช่นเราคาดการณ์ว่าจะมีคนใช้ประมาณ
โอ้โฮ
34,000 คน 30,800 คนเนี่ยขณะนี้คนขึ้นเกินประมาณ 5,000 คนนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า
ครับ
ตัวเลขนี้ก็ชัดเจน กว่าที่เราคาดการณ์นะฮะแสดงว่าขณะนี้เรื่องราคาเป็นอุปสรรคกับผู้บริโภคอยู่เพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลทำให้ราคาเป็นไปตามนโยบายเนี่ยเรียนคิดว่าคนก็จะสนับสนุนแล้วก็จริงๆรัฐไม่ต้องซับซิดี้เลยหากกรณีนี้ค่ะ
ครับก็ฟังแล้วมันจะเป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า20 บาทตลอดสายเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายต่อวันได้เยอะเลยแต่ทีนี้ถามนิดนึงว่าถ้าระยะยาวล่ะคุณสาลีมองว่าระยะยาวเนี่ยมันจะ20 บาทได้สักแค่ไหนครับหรือว่ามันอาจจะต้องราคาตรงกลางที่ควรจะเหมาะสมกันระหว่างผู้บริโภคแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งเอกชนเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ดีครับ
คือเรียนว่าต้องแยกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าต้องแยกว่า แต่ละสายเนื่องจากที่มาของรถไฟฟ้าแต่ละสายเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อย่างสายสีเขียวเนี่ยคุณคีรีพูดถูกนะฮะว่า ทางเอกชนลงทุนทั้งหมดเพราะนั้นเราก็ต้องเคารพสัญญาสัมปทานก็ว่าไปตามสัญญาสัมปทาน นะคะแต่ว่าสายสีชมพูเนี่ยรัฐลงทุนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดนคิดว่าในส่วนโครงสร้างเนี่ย รัฐค่อยทยอยเอาทุนคืนแต่ว่าแน่นอนประชาชนก็จ่ายค่าจ้างเดินรถซึ่งถ้าตัวเลขค่าจ้างเดินรถที่กรมขนส่งทางรางเสนอไม่ผิดพลาดเนี่ยมันอยู่ที่ 11.67 บาท เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าขณะนี้
ฮะ
เราเนี่ย จ่ายให้รัฐแบบมีกำไรแล้วถ้าเราคิด20 บาทถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น20 บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ตลอดไปถ้า
โอ้
เรียนคิดว่า เราจัดการเรื่องระบบสัมปทานจัดการเรื่องการหารายได้ เพราะว่าต้นทุนอย่างเช่น ของโมโนเรลเนี่ยอยู่ที่ 11.67 บาท แต่ถ้าต้นทุนของเรียกว่าไม่ใช่โมโนเรลแบบ BTS แบบ MRT สีเขียว สีเขียวสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นใต้ดินเนี่ยใต้ดินจะราคาแพงกว่านะฮะ ก็อยู่ที่ถ้าตัวเลขของสภาก็อยู่ที่ประมาณ10 บาท 10 สตางค์ถึง16.30 บาทมันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้โดยสารด้วยของกทมก็อยู่ที่11
ครับ อืม
บาทถึง13 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้ผู้บริโภคเนี่ยจ่ายแพงอยู่จากมรดกบาปในอดีตด้วยจากการจ้างค่าเดินรถที่แพงเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าถ้าเราจัดการในส่วนนี้จัดสรรผลประโยชน์ให้ดี20 บาทเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ตลอดไปค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องแยกกันว่าถ้าเป็นโครงการที่รัฐลงทุนเอง20 บาทก็เป็นไปได้เพราะว่ารัฐลงทุนเองแต่ถ้าเกิดว่าเอกชนลงทุนก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องมีต้นทุนด้วยทีนี้ขอถามเผื่อนะคะสายสีเขียวเมื่อวานคุณคีรีบอกแล้วแหละว่า
ฮะ อืม ใช่ ครับ
ในมุมหนึ่งก็มีต้นทุนแต่ว่าถามว่าอยากให้ถูกไหมก็อยากช่วยประชาชนมุมของสภาผู้บริโภคมองว่าราคาที่เป็นธรรมกับทั้งทางฝั่งของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะผู้บริโภคต้องสักเท่า
อืม
คือ
ไหร่คะ
จริงๆต้องเรียนว่าสภาองค์กรผู้บริโภคกับองค์กรผู้บริโภคและเรียนเชื่อว่าประชาชนก็สนับสนุนเรานะฮะว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่ประชาชนเป็นคนจ่ายค่ารถไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการลงทุนทั้งหมด
ครับ
คือส่วนโครงสร้างเนี่ยจริงๆรัฐควรจะเป็นคนลงทุนเหมือนกับถนน แต่ว่ารัฐจะไปหารายได้เพิ่มจาก รายได้จากอย่างเช่นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรือร้านค้าใน รถไฟฟ้าหรือเรียกว่าอะไรนะฮะ ตัวโฆษณาซึ่งอย่างโฆษณาเนี่ยรายได้ปีหนึ่งประมาณ 6,000 ล้าน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูค่าจ้างเดินรถเนี่ยก็เรียกว่าจ่ายได้สบายๆถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดนคิดว่าขณะนี้เรายังจัดการผลประโยชน์ไม่ดีแต่แน่นอนสายสีเขียวเอกชนลงทุนทั้งหมดและเราก็มอบให้เอกชนดำเนินการเอกชนก็ กำหนดราคาอยู่ที่ จริงๆก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยสายสีเขียวจะเก็บ15 บาทตลอดสายนะฮะแต่ว่าโอเคผู้ประกอบการก็
ครับ
เจอวิกฤตค่าเงินบาทรัฐก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น เก็บตามสถานีแล้วสูงสุดเนี่ยก็คือ47 บาทตาม หมายถึงว่าหมอชิตอ่อนนุชเนี่ยนะฮะที่เป็นการลงทุนของสายสีเขียวเนี่ยส่วนไข่แดงเนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องเคารพแต่ว่าข้อเสนอของสภาถ้าเป็นสายสีเขียวเนี่ย
ครับ
ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีสิทธิ์จนถึงปี 2572 แต่ว่าหลัง
อืม
2572 แล้วเนี่ยโครงสร้างมันก็เป็นของรัฐเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะรัฐก็ควรจะกำหนด 20 บาทตลอดสายเหมือนกับสายอื่น
เอาเป็นว่าอนาคตมีโอกาสเป็นไปได้ว่าเราจะได้มีข่าวดีมากๆก็คือ20
หลังปี
บาทตลอดสายในหลายเส้นทางนะครับก็วันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณสารีอ๋องสมหวังนะครับเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับ
ขอบคุณนะคะคุณสาลี